การด้าน ธูปเทียน ผ้า ถวายเครื่องเส้นเครื่องไหวตามที่พ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาได้เป็นเจ้าลัคนาทายา อิสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม เพราะว่าตอนนี้เครื่องเส้นเครื่องไหวเครื่องไหวเครื่องสาก็อาจจะจะเริ่มพร้อมแล้วที่ตำหอยโบราณล้านนาเฮาได้สืบทอดกันมา ต่อตัวกับผมก็มาเป็นผู้จารนำ
สรณังคัจฉามิ
ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ยามนี้นั้นจุกจะมีเรื่องแต่ดีลีสา สาสาวกาจะปุถุสนากันระยา จุมาพร้อมแล้วสักกำหนึ่งกับตัวกับผมก็จะได้ นำพ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่มุมศาลาไทย ก็ได้ห้องปฏิต่อแล้วเอามากราบมาไหว้มาสาทันทีหนึ่งชุด นาย แม่ศรีนางเรือนคำคันทีหนึ่งชุด นายวิชาญ